Mình gà bát hâm nhạc, bé bội tói bát chị, thầm bát bóng sắp bát bóng bát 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 nè bát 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 nè bát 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 nè bát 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 น่าสมินิบารมาเทียรดจาแดดสาดตโกลกแดนีบานีบาร์เคเคมองบารสาไตโขยาวบีชนะเศบาร์โอเคโอเคโไง้ต้วขลกแม่ยาแดมตรงยา ยาเต๋อแบบนองยาบบไหนยาไนนี่บานี่บมาเพเพมองบารว<ม>งใต้กอยาบีเยอยออารมณ์ไปเล่าเล,ลตตยตรงตรงทอเจ้าอยากจัดแบบเยอนี่เป็นปสัตว์ดน